วันนี้มีดอกลำโพงที่น่าใช้อีกหนึ่งดอก ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนั้นมาชมกัน
สำหรับดอกลำโพงที่ได้เอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นดอกลำโพงจากแบรนด์ KANE รุ่นอินทนนท์นะครับดอกลำโพงตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ 1,200 วัตต์ RMS อยู่ที่ 700 วัตต์นั่นเองนะครับไว้คอยขนาด 4 นิ้วนะครับ impedance 8 โอห์มนะครับความไวเสียงอยู่ที่ 95 เดซิเบลตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 40 เฮิรตซ์ไปจนถึง 2.5 k เฮิรตซ์นะครับเรามาดูหน้าตาของดอกลำโพงกันลำโพงตัวนี้นะครับย้ำว่าเป็นลำโพงตัวใหม่นะครับคราวนี้ตัวแรกๆนะครับมันจะมีเรื่องปัญหาคือคอมันชอบขาดนะครับกระดาษกับคอมันชอบหลุดออกจากกันนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับที่พัฒนามาแล้วนะครับ spider เป็น 2 ชั้นนะครับติดกาวมาอันนี้ถือว่าแน่นขึ้นนะครับแข็งขึ้นนะครับจากรุ่นแรกๆนะครับคอตรงนี้ชอบขาดแล้วก็ spider ชอบหลุดนะครับตัวแรกๆนะครับแต่ตัวนี้จะให้ในเรื่องส่วนของตัวกด spider นะครับแล้วก็กาวติดไว้ที่มันแน่นขึ้นนะครับด้านหลังนะครับเป็นเหล็กนะครับที่เจาะรูระบายความร้อนชุบโครเมียมมาสวยงามนะครับเจาะรูระบายความร้อนไว้คอยนะครับไว้คอยสามารถระบายความร้อนได้โดยตรงเลยนะครับแม่เหล็กขนาด 220 นะครับหนาอยู่ที่เกือบ 25 มิลนะครับ24 เห็นไหมฮะความสูงนะครับความสูงจากแม่เหล็กขึ้นมาหาดอกอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับตัวใส่สายลำโพงนะครับเป็นแบบ binding post นะครับกดแล้วก็เสียบใส่ได้เลยนะครับปกติแล้วรุ่นนี้อีกปัญหาที่เจอนะครับก็คือสายที่เข้าไปยังเชื่อมต่อกับ voice มาหา binding post ชอบขาดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพัฒนามาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับส่วนในเรื่องกระดาษนะครับก็ยังตีโลโก้แบรนด์ KANE อยู่นะครับตัวนี้ก็ถือว่ายังคงความเป็น KANE อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มเคลือบน้ำยามาให้นะครับเพื่อป้องกันการฉีกขาดของกระดาษตรงนี้นะครับใครที่หาดอกลำโพง sub นะครับในแบรนด์ KANE นะครับหรือว่าชอบน้ำเสียงของ KANE อินทนนท์นะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านนะครับต่อไปเป็นการทดลองเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปลองเสียงกัน อันที่เราจะมาลองดอก KANE อินทนนท์นะครับใส่ในตู้เทอร์โบ มาสรุปดอก KANE กันนะครับ KANE นะครับ 1,200 วัตต์ voice coil 4 นิ้วนะครับ impedance 8 โอห์ม ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 40 เฮิรตซ์ไปจนถึง 2.5 k เฮิรตซ์นะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ อันนี้ผมความคิดส่วนตัวผมคิดว่ามันนุ่มขึ้นจากรุ่นเดิมๆนะครับ แล้วก็การสปริงตัวของ spider นะครับดีขึ้นกว่าตัวแรก ๆที่ทำมา ตัวนี้อาจจะแก้ปัญหาเรื่องคอขาดได้นะครับ ตัวนี้เป็นไวคอยขนาด 4 นิ้วนะครับ1,400ชั้นนะครับ spider ก็ 2 ชั้นนะครับอันนี้ทำให้เสียงนุ่มนุ่มแบบไม่แข็งกระด้างนะครับใส่ในตู้เทอร์โบหรือว่าไปใส่ในตู้ bandpass เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้าน AT เครื่องเสียงนะครับหรือว่าสนใจสั่งซื้อทางออนไลน์ Facebook AT เครื่องเสียงนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ร้าน AT เครื่องเสียงขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ